We Bare Bears นะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ตูนเกี่ยวกับหมีสามตัวที่ได้มาใช้ชีวิตป่วงๆให้เราได้ฮากันนะฮะ แต่รู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังเจ้าหมีสามตัวเนี่ยไม่สิเบื้องหลังการ์ตูนนี้เลยนะครับมันคือเรื่องราวที่น่าเศร้ามุมมืดของสังคมและก็ความลับเล็กๆน้อยๆที่ผู้สร้างได้ใส่เอาไว้ซึ่งเพื่อนๆนี่อาจจะไม่เคยรู้กันมาก่อนเลยนะครับ ดังนั้นคำเตือนถ้าหากใครเป็นแฟนๆเรื่องนี้แล้วไม่อยากจะให้ความทรงจำอันสวยงามที่มีต่อการ์ตูนต้องหายไปนะครับเราก็ขอให้คุณไปฟังคลิปอื่นก่อนก็ได้เพราะว่าวันนี้คือรายการขยี้ฝันวันเสาร์กับแอดมินเพจ FNDiary ครับที่จะทำให้ความสวยงามในวัยเด็กของเพื่อนๆได้ป่นปี้กันและเสาร์นี้นะครับเราก็กลับมาอีกแล้วกับเรื่อง We Bare Bears การ์ตูนของพี่น้องหมีสามตัวฮะที่มันได้หลุดมาอยู่ในสังคมมนุษย์แล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตเพื่อให้เข้ากับมนุษย์ให้ได้ ซึ่งจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับก็คือหมีสามตัวนี้เนี่ยมักจะต่อตัวกันเป็นหอคอยครับเสร็จแล้วก็เดินไปยังที่ต่างๆประกอบด้วยหมีพี่ใหญ่กริสหรือกริซลี่นะครับหมีพี่รองแพนแพนหรือแพนด้าแล้วก็น้องเล็กอย่างหมีแข็งหรือหมีขั้วโลกครับที่ทั้งสามนี่นะครับมันก็ไม่ได้เป็นพี่น้องในสายเลือดกันแต่จะเป็นพี่น้องแนวสาบานแบบสามก๊กซะมากกว่า แล้วทั้งสามนี่นะครับก็มาจากต่างที่กันแล้วก็มีเบื้องหลังที่หดหู่ไม่แพ้กันเลยเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันกับหมีตัวแรกกันเลยดีกว่ากับเจ้าหมีกริซลี่สีน้ำตาลหรือกริสพี่ใหญ่ของหมีทั้งสามตัวนะฮะที่มันจะมีนิสัยร่าเริงพูดมากพลังงานเต็มเปี่ยมแล้วก็มองโลกในแง่ดีที่สุดด้วย ซึ่งหลายๆคนก็คงจะคิดว่าเจ้ากริสเนี่ยมันจะต้องเป็นหมีที่มีวัยเด็กอันอบอุ่นสดใสแน่ๆเลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับกริสนี่นะครับจริงๆแล้วมันมีปม dark ๆที่ฝังในใจมันตั้งแต่เด็กเหมือนกันโดยในการ์ตูนนะฮะมันจะเผยให้เห็นตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนั่นก็คือตอนที่เจ็ดของซีซั่นที่หนึ่งที่มีชื่อตอนว่าโบริโตครับ โดยเนื้อเรื่องของตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่ว่าเจ้าหมีทั้งสามตัวเนี่ยมันก็จะเข้าไปกินอาหารที่ร้านหนึ่งซึ่งที่นั่นก็จะมีการประลองกินอาหารที่จะต้องกินให้หมดทุกเมนูภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับคือมันจะเป็นเมนูโบริโตสที่เป็นอาหารของชาวเม็กซิกันนะฮะซึ่งเวลาเขาจะเอามาเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะห่อใส่ฟลอยด์มาเป็นก้อนๆครับและเมื่อไอ้เจ้าหมีกริสมันเห็นแบบนั้นมันก็ขำบอกฮ่าฮ่ากากมากข้าจะสามารถกินให้หมดได้ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำแล้วการประลองก็เริ่มขึ้นครับซึ่งเจ้าหมีนี่เนี่ยมันก็จะสามารถใช้พลังของมันในการซอยบริโตสได้แบบไม่เลือกหน้าภายในไม่กี่นาทีเลยจนกระทั่งทางร้านนะครับเขาต้องทึ่งแล้วก็ต้องงัดเมนูไม้ตายออกมาครับเพื่อจะเอามาสกัดเจ้าหมีนี่ซึ่งเมนูที่ว่านี้ก็คือจะเป็นก้อนบริโตขนาดใหญ่นะครับที่มันใหญ่ตัวเท่าหมีเลยไอ้เจ้าหมีกริสตอนแรกที่เห็นนี่ก็ดีใจแบบไม่หวั่นเลยครับแบบเอามาเอามาเอามาข้าจะเจียมันให้หมดก็กระโดดเข้าไปกอดก้อนบริโตก้อนนั้นนะครับทว่าวินาทีแรกที่มันได้เข้าไปกอดเท่านั้นแหละฮะมันกลับรู้สึกไม่เหมือนเดิมคือมันไม่สามารถกินบริโต้ก้อนนี้ได้ครับไม่ใช่เพราะว่ามันจะจุกหรือว่าอะไรแบบนั้นนะแต่เพราะว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างเป็นความรู้สึกที่หลงไหลตกอยู่ในมนต์สะกดครับซึ่งเมื่อเจ้าของร้านก็บอกว่าเอาก็เอามาให้แล้วก็กินเข้าไปสิเจ้าหมีกริสมันก็แบบทำไม่ลงครับแล้วก็หอบบริโต้หนีออกจากร้านไปเลยคนในร้านก็งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับก็จะแสดงให้เราเห็นต่อมาว่าหมีกริสเนี่ยมันได้หลงรักกับโบริโตก้อนนี้แล้ว คือมันเอามากอดกอดรัดรัดแล้วก็พาไปเที่ยวทุกที่เลยนะครับ เหมือนกับผู้หนุ่มที่เห่อแฟนสาวจนลืมเพื่อนๆของตัวเองอะผู้ฟังก็คงจะเคยมีเพื่อนแบบนี้ใช่ไหมจนกระทั่งมันทำให้คนดูสงสัยนะครับว่าเหตุใดกันเจ้าหมีนี่มันถึงรักก้อนเจ้าโบริโตขนาดนี้ แล้วการ์ตูนเนี่ยมันก็ได้เอามาเฉลยตอนท้ายว่าที่กริสเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันมีปมตั้งแต่ในวัยเด็กที่ติดตัวมันตลอดครับ คือในวัยเด็กนะครับเจ้าหมีตัวนี้เนี่ยจะถูกพบในอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งโดยนักดับเพลิงครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีไฟไหม้อยู่ แล้วก็คาดว่าพ่อแม่ของมันเนี่ยน่าจะโดนไฟไหม้ตายไปแล้ว เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับก็เลยได้ทำการช่วยมันเอาไว้ แล้วก็นำมันมาเลี้ยงดู โดยแว็บแรกที่เข้าไปช่วยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาลูกหมีเนี่ยมากอดตรงปลอกแขนของนักดับเพลิงที่จะเป็นก้อนใหญ่ๆนุ่มๆนะฮะ และในโมเมนต์ที่เจ้าหมีนั้นมากอดนั่นเอง มันก็รู้สึกถึงความปลอดภัยอบอุ่น แล้วก็ได้พบบ้านใหม่ครับ ตอนนั้นเองก็มีคำพูดของนักดับเพลิงออกมาบอกว่าหวังว่าเจ้าหมีนี่คงจะไม่รู้สึกติดกับปลอกแขนนี่เกินไปนะ ซึ่งก็เป็นคำพูดที่เป็นนัยให้คนดูได้ใบ้ออกนะครับว่ามันต้องติดไอ้ปลอกแขนนี่แน่ๆ แล้วเนื้อเรื่องต่อจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้ากริสเนี่ยมันได้ใช้ชีวิตอยู่กับนักดับเพลิงนานเท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆก็คือเบื้องหน้าที่เจ้าหมีตัวนี้ชอบยิ้มแย้มแล้วก็แสวงหาเพื่อนอยู่ใหม่ตลอดเวลานะครับ ก็อาจจะเป็นผลมาจากปมเล็กๆที่มันอยากจะหาพ่อแม่หรือว่าหาใครสักคนที่มาทำให้มันได้อบอุ่นตลอดเวลานั่นเอง ซึ่งตอนจบจะเกิดอะไรกับก้อนบริโตนั่นแอดก็ไม่ spoil แล้วกันนะครับ เอาไปดูกันเอง แต่ทีนี้เรามาต่อกันกับเจ้าหมีตัวที่สองดีกว่า ก็คือเจ้าแพนแพนหรือหมีแพนด้าครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นหมีที่เป็นตัวแทนของคนเอเชียในมุมมองฝรั่งได้มากที่สุดนะครับ คือคนเอเชียโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกในมุมมองของฝรั่งอเมริกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกมองว่าเป็นเด็กเนิร์ดเป็นเด็กที่เก่งทางคอมพิวเตอร์ ชอบด้านเทคโนโลยีชอบกินบะหมี่แล้วก็ติดมือถือราวกับว่าเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม เลยนะครับ คืออันนี้แอดก็ไม่เถียงนะ เพราะว่าเพื่อนคนจีนส่วนใหญ่ที่แอดรู้จักนะครับเขาก็จะแบบติดมือถือแบบงอไม่ขึ้นเลย จนแอดต้องบอกกับเพื่อนไปว่าถ้าเองจะก้มหน้ามองแต่มือถือแบบนี้นะ ก็อย่าลืมแวะมาซื้อสติกเกอร์ลายข้าด้วยล่ะอ๋อลืมไปประเทศจีนเขาไม่มีลาย หรือพนักงานขายของร้านจีนที่นี่ที่เป็นคนจีนนะครับ บางทีมือพี่แกก็ตืดตืดตืดราคาไปแต่ตานี่ก็จ้องแต่มือถืออย่างเดียว แต่อันนี้แอดก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แอดอาจจะโลกแคบเห็นแค่คนจีนในกลุ่มเดียวก็ได้ แต่ถ้าหากมีเพื่อนๆคนไหนใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วเห็นคนจีนโพ้นทะเลเขาทำแบบนี้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม เอาเป็นว่าเรากลับมาที่เรื่องของแพนด้ากันต่อดีกว่า ซึ่งนอกจากที่มันจะเนิร์ดแล้วนะครับ เจ้าแพนด้าในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังมีสายตาที่สั้น มีนิสัยกลัวไปทุกอย่าง แล้วก็ยังเป็นโรคภูมิแพ้ง่ายๆด้วยครับ คือโดนอะไรนิดอะไรหน่อยนี่ก็แพ้กันไปหมดเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีที่มาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กของมันเนี่ยแหละ ที่ถูกเลี้ยงมาแบบไม่ใช่ธรรมชาติทำให้มันไม่มีภูมินะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองก็เป็นปกตินะ เพราะว่าแพนด้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีนิสัยที่ไม่ค่อยใส่ใจลูกอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยเป็นหนักหัวเจ้าหน้าที่ที่สวนสัตว์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่แม่แพนด้ามันได้คลอดลูกออกมาสองตัวนะครับ มันก็จะปล่อยให้ลูกแพนด้าตัวหนึ่งที่แบบว่าดูกากกว่าเนี่ยตายไปเลยฮะ ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมจำนวนแพนด้าในโลกเราถึงได้ลดน้อยลงน้อยลงทุกวันนะครับ แต่โชคดีที่ว่าในทุกวันนี้นะครับเจ้าลูกกากๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปจบลงในมือของพนักงานสวนสัตว์ครับที่จะเอามาเลี้ยงในห้องกรงขังของแพนด้าเนี่ยแหละซึ่งข้อดีก็คือจะช่วยให้มันรอดได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือแพนด้าเหล่านี้เนี่ยจะไม่รู้จักการใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเลยครับแล้วแพนด้าบางตัวเนี่ยก็จะมีภูมิน้อยทำให้มันเกิดอาการป่วยแล้วก็ติดเชื้อโรคได้ง่าย ซึ่งเจ้าแพนแพนในเรื่องนะครับมันก็มีชะตากรรมเป็นเช่นนี้เหมือนกันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงกลัวสิ่งเล็กสิ่งน้อยได้ง่ายๆแล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้เยอะแยะพร้อมกับสายตาสั้นนะครับโดยเนื้อเรื่องในตอนเด็กๆของมันนะครับก็จะอยู่ในซีซั่นที่สามตอนที่สามสิบสองครับชื่อว่า Panda ทู เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นด้วยเจ้าแพนแพนนะครับมันก็จะตื่นมาในห้องขังซึ่งก็เป็นสวนสัตว์แห่งหนึ่งในเซี่ยงไฮ้นะฮะที่สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยจะเลี้ยงมันโดยการกรอกไม้ไผ่มาเป็นอาหารให้กินทุกวันทุกวันครับแล้วบริเวณห้องเนี่ยมันก็จะมีกล้องส่องอยู่ที่พนักงานเขาจะได้ส่องดูซึ่งวันหนึ่งพนักงานนะครับเขาก็สังเกตเห็นว่าเจ้าแพนด้าน้อยตัวนี้เนี่ยมันก็ดูเหงาๆนะเขาก็เลยส่งตุ๊กตาแพนด้าตัวหนึ่งไปให้แพนแพนเล่นครับที่น้องก็แบบว่าไม่เข้าใจว่าอะไรมันคือตุ๊กตานะแพนแพนก็ได้เล่นราวกับว่ามันเป็นแพนด้าที่มีชีวิตอยู่จริงเลยก็พูดคุยกับมันไปเล่นกับมันไปราวกับว่าเด็กๆที่มีจินตนาการของตัวเองนะครับแล้วอยู่ๆก็ไม่รู้มีอะไรมาสะกิดใจเจ้าแพนแพนนะครับให้มันรู้สึกอยากจะออกไปเผชิญโลกกว้างข้างนอกคือมันคิดว่าอาจจะต้องมีอะไรที่ดีกว่าบนโลกกว้างนี้แน่ว่าแล้วนะครับมันก็จัดแจงสร้างแผนการหลบหนีครับคือทำราวกับว่าตัวเองเป็นสายลับศูนย์ศูนย์เจ็ดเลยแต่ก็ไม่เนียน เพราะว่าระหว่างที่มันกำลังหลบหนีอยู่นะครับพนักงานสวนสัตว์นะก็ได้เห็นผิดปกติขึ้นมาละเสร็จแล้วก็มาเจอมันครับแล้วก็จะพยายามไล่จับมันทำให้เจ้าแพนด้าแล้วก็ตุ๊กตาเนี่ยต้องวิ่งหนีวิ่งว่อนอยู่ในสวนสัตว์แห่งนั้นเลยครับจนวิ่งมาสุดที่หน้าต่างแห่งหนึ่งที่เจ้าแพนแพนเนี่ยก็มีความคิดว่าเขาอยากจะปีนหน้าต่างออกไปแต่ว่ามันตัวสูงไม่พอสิครับกระโดดเกาะขอบหน้าต่างไม่ได้และในระหว่างนั้นเองนะครับมันก็ได้มองไปที่หน้าตุ๊กตาแล้วมันก็มีมโนขึ้นมาว่าตุ๊กตาบอกให้ใช้ตัวมันในการปีนหนีขึ้นไปสิเจ้าแพนแพนนะครับก็เลยกระโดดเหยียบหัวตุ๊กตาแพนด้าครับแล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วมันก็หันหลังกลับมาส่งมือให้ตุ๊กตาแพนด้าครับบอกว่าจับมือฉันสิเราจะหนีไปด้วยกันทว่าเจ้าตุ๊กตากลับไม่ทำตามครับคือมันเป็นตุ๊กตานะมันจะส่งมือขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมแต่ว่าเจ้าแพนด้านะครับก็คิดว่าเจ้าตุ๊กตาเนี่ยมันอยากจะเสียสละชีวิตอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ต่อไปเจ้าแพนแพนก็เลยต้องกระโดดหนีออกไปคนเดียวครับโดยที่มันเข้าใจตลอดเลยว่ามันได้สูญเสียเพื่อนมันไปแล้ว และหลังจากนั้นเจ้าแพนด้ามันก็ใช้ชีวิตของมันต่อไปเรื่อยมานะครับจนกระทั่งไปโผล่ที่สหรัฐได้ยังไงก็ไม่รู้ และแล้วเราก็มาต่อกันกับหมีตัวสุดท้ายดีกว่านั่นก็คือไอซ์แบร์หรือว่าหมีแข็งนะครับที่แบบ ภาษาไทยนี่แปลชื่อได้สุดติ่งจริงๆคือปกติไอ้คำว่าหมีนี่มันก็สองแง่สองง่ามอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าโดยหมีขาวตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นน้องเล็กที่สุดในบรรดาหมีสามตัวฮะแต่ว่ามันจะเป็นหมีที่มีพลังมากที่สุดนะครับโดยสังเกตเห็นได้ว่าเวลาที่หมีทั้งสามมันต่อตัวเป็นหอคอยนั่นน่ะเจ้าหมีแข็งนะครับก็จะเป็นฐานรองรับพี่สองตัวอยู่ล่างสุดเลยนอกจากนั้นสติปัญญาของมันนะครับมันก็น่าจะเลิศล้ำกว่าหมีอีกสองตัวด้วยนะคือมันทั้งพูดได้หลายภาษาทำอาหารก็เป็นรู้วิธีการต่อสู้สารพันแล้วก็ยังต่อกรกับสิ่งต่างๆได้โดยแค่ใช้สมองของมันเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีที่มามาจากเบื้องหลังชีวิตอันน่าเศร้าของมันอีกเนี่ยแหละที่ก็สลดไม่แพ้กับไอ้สองตัวที่ผ่านมาเลย โดยก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่ได้บอกเล่าอยู่ในตอนที่ สิบเจ็ด ของซีซั่นที่สองนะฮะที่มีชื่อว่า Yuri and the Bear ที่จะเปิดเรื่องขึ้นมาว่าเจ้าหมีแข็งนี่นะครับมันก็เล่นอยู่ที่ขั้วโลกของมันโดดเดี่ยวนี่แหละแล้วก็กำลังหาทางจับสัตว์อยู่เพราะว่ามันหิว และทันใดนั้นเองนะครับเจ้าหมีแข็งก็ไปเผลอพบเข้ากับเต็นท์ของมนุษย์ชาวโหสลัดรัสเซียเข้าครับซึ่งพอมนุษย์เจอหน้าหมีเข้าพวกเขาก็มีเรื่องกันนิดหน่อยครับแล้วก็ลงเอยด้วยที่ว่าชาวโหสลัดรัสเซียนะครับเขารับหมีแข็งมาเลี้ยงดูเหมือนลูกโดยที่สอนให้ทั้งวิชาภาษาการต่อสู้การทำอาหารแบบที่คนเขาทำกันเลยนะครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าหมีแข็งเนี่ยมันถึงทำอะไรได้หลายอย่าง แต่เรื่องที่คาใจอย่างหนึ่งก็คือแล้วพ่อแม่ของหมีตัวนี้ล่ะมันหนีไปไหน ถ้าไม่เปิดเรื่องมาแล้วมันถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียว เพราะว่าปกตินะครับหมีขาวเนี่ยมันก็จะไม่ทิ้งลูกเหมือนกับหมีแพนด้านะคือหลังจากที่โอโบจามะมีลูกอะไรกันเสร็จใช่ไหมแม่ของหมีขั้วโลกทั่วไปนะครับเขาก็จะเลี้ยงลูกจนกระทั่งหมีเนี่ยมันเติบโตแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้แบบหมีปกติครับ แล้วถ้าเป็นงั้นทำไมตอนเปิดการ์ตูนมาเจ้าหมีแข็งถึงมาล่าสัตว์อยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีแม่ล่ะซึ่งเรื่องแม่ของมันนะครับจริงๆการ์ตูนก็ได้บอกใบ้เอาไว้ช่วงหนึ่งโดยมันจะมีกลุ่มนักล่าสัตว์ขั้วโลกฮะที่ได้เดินผ่านมาที่จะทำให้เจ้าหมีแข็งเนี่ยกลัวมากและถ้าสังเกตดีๆบนเสื้อคลุมของคนกลุ่มนั้นนะครับก็จะเห็นว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยมันทำมาจากขนสัตว์สีขาวๆที่บริเวณมือของสัตว์เนี่ยมันจะมีกรงเล็บอยู่ ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแม่ของหมีแข็งนะครับได้ถูกกลุ่มนักล่ากลุ่มนี้ฆ่าเอาหนังไปทำเสื้อเรียบร้อยแล้วและเจ้านักล่าเนี่ยมันก็กำลังตามล่าลูกหมีอยู่ ซึ่งก็น่าจะเป็นจริงนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยกลุ่มนักล่าคนนี้นะครับก็ได้มาพบกับหมีแข็งเข้าครับแล้วมันก็ได้วิ่งล่าลูกหมีไปเลยจนกระทั่งเจ้าหมีแข็งเนี่ยก็ไปติดกับดักอันหนึ่งของนักล่าเข้าครับทำให้มันเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ทว่าชายชาวรัสเซียที่มันได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะครับก็ได้มาช่วยมันไว้โดยการเอาขวานตัดโซ่ออกและทั้งคู่เนี่ยก็วิ่งหนีไปด้วยกัน ก่อนที่จะไปจนมุมบริเวณธารน้ำแข็งนะครับซึ่งทำให้ทางเลือกสุดท้ายเนี่ยก็คือชายรัสเซียครับเขาได้เอาขวานจามลงไปที่พื้นน้ำแข็งเพื่อให้น้ำแข็งเนี่ยมันแตกออกแล้วก็ปล่อยให้หมีขาวลอยไปสู่ที่ชอบที่ชอบซึ่งนั่นเองก็เป็นเรื่องราวการจากลาอันแสนเจ็บปวดของหมีแข็งนะครับที่ก็ทำให้มันได้ลอยไปไกลถึงสหรัฐก่อนที่จะไปเจอกับหมีหมีตัวอื่นๆแล้วก็ได้มาเริ่มใช้ชีวิตกันใหม่ในการ์ตูนเนี่ยแหละครับ ซึ่งแผ่นน้ำแข็งที่ถูกแยกมานะฮะมันก็จะมีขวานของชายชาวรัสเซียนี่อยู่ที่เจ้าหมีแข็งเนี่ยก็ได้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกตลอดเวลาซึ่งเมื่อใดก็ตามที่มันรู้สึกขาดกำลังใจนะครับมันก็จะหยิบเอาขึ้นมาดูเหมือนกับว่าเป็นการบัฟเพิ่มความแข็งแกร่งอะไรแบบนี้แหละครับ แต่ความ dark ของการ์ตูนเนี่ยมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับคือนอกจากเรื่องราวเบื้องหลังอันน่าเศร้าของหมีสามตัวนี้เนี่ย การ์ตูนนะครับมันก็ยังได้แฝงด้านมืดของสังคมเอาไว้ครับ คือถ้าเราดูเรื่องนี้ดีๆเนี่ยการ์ตูนมันก็จะบ่งบอกถึงการแบ่งแยกชนชั้นระหว่างตัวประหลาดในสังคมนะครับ โดยใช้เจ้าหมี สาม ตัวนี่แหละเป็นตัวแทนของตัวประหลาด แล้วมันก็จะต้องค่อยๆ ปรับปรุงตัวเพื่อให้เข้ากับสังคมกระแสหลัก ซึ่งก็คือคนหมู่มากในเมืองนั้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นทั้งๆที่มันเป็นหมีนะครับ มันก็ต้องมากินข้าวแบบคนเข้าซุปเปอร์ใช้ชีวิตแบบคน แล้วก็ยังบ้าศิลปินเคป๊อปแบบคนด้วย ซึ่งสาเหตุที่การ์ตูนมันมีmessage แบบนี้เยอะๆนะครับ ก็เพราะว่าผู้สร้างนะฮะเขาเป็นลูกของชาวเอเชียอพยพนั่นเอง ที่ก็ต้องเข้าใจนะว่าการเป็นเอเชียชนในอเมริกาสมัยก่อนนะเนี่ย มันก็ไม่ง่ายไม่ได้ cool เหมือนกับสมัยนี้นะครับ โดยชาวเอเชียอพยพหลายๆ คนในสมัยก่อนนะครับ เขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ส่วนเกินของสังคม เป็นพวกหนอแคระหนอแกรนอะไรแบบนี้นะฮะ ที่จะต้องพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็น somebody ขึ้นมา ซึ่งก็คาดว่าผู้สร้างเนี่ยน่าจะได้เติบโตมาในสังคมแบบนั้นเนี่ยแหละครับ ดังนั้นเองเมื่อเขาได้มีโอกาสเป็นผู้ใหญ่นะครับ เขาก็เลยอยากจะสร้างการ์ตูนอะไรที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ โดยถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีหลาย ๆ ตอนเลยที่การ์ตูนได้ยัดเอาความเอเชียเอาไว้อยู่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกเคป๊อปอนิเมะหรือแม้กระทั่งหมีขาวที่มันเป็นหมีรัสเซียเองนะครับ มันก็ยังมีความแบบเป็นติ่งญี่ปุ่นติ่งเกาหลีอยู่นิดๆ คือเจ้าหมีเนี่ยมันจะมีskill การต่อสู้แบบนินจาพูดภาษาญี่ปุ่นพูดภาษาเกาหลีได้ฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาว่ากันว่านะครับ แต่เอาจริงๆไอตอนแรกเนี่ยแอดว่าคนสร้างเขาไม่ได้คิดอะไรไปไกลมากหรอกครับ เพราะว่าเรื่องราวของหมีทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ มันได้เกิดขึ้นมาจากตอนที่เขาต้องการแค่จะเก็บแต้มกับแฟนสาวเขาเท่านั้นเอง โดยมิสเตอร์ตันเนียร์จงหรือว่าดานิเอลจงนะครับ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่การ์ตูนหนุกๆที่เขาได้วาดขึ้นมา เพื่อจะให้แบบแฟนสาวประทับใจเท่านั้นแหละ แต่ไปไปมาๆเนี่ยมันก็ลงเอยกลายเป็นซีรีส์ดังได้ยังไงก็ไม่รู้แบบงงๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีความฝันอะไรอยากให้แอดหยิบมาขยี้จนป่นปี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับผม และถ้ามันโดนใจเนี่ยเดี๋ยวแอดก็จะมาทำให้ชัวร์นะครับ ส่วนวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย